เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้จะนำเสนอแนวทางของไม่ต้องถามตามก็พอแล้วก็ทายาทรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แบบแรกครับเราไปย้อนดูรอบที่แล้วกันนะครับ ให้ สี่ห้าศูนย์ ศูนย์สี่ห้า และ ห้าศูนย์ กับ สี่ห้า มานะครับ รอบที่แล้วก็หลุดนะครับ หรือว่าเข้าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ รอบนี้มาดูนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับ ให้ สี่เก้าเจ็ด และ เจ็ดเก้าสี่ มา ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็น เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ ต่อไปไปดูของแอดวิษณุนะครับ ใบนี้เป็นทายาทรัฐบาลนะครับ ให้เด่น ห้า รอง เก้า เด่นจะเป็นเด่น เก้า นะครับ เจ็ดห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า และ เจ็ดเก้า และก็ชุด หนึ่งเก้า กับ เก้าสอง นะครับ นี่คือแนวทางของแอดวิษณุกับทายาทรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวทางนะครับ การนำเสนอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกัน สำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็ผ่านได้เลยไม่ว่ากัน เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ